หม้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาทำ ต้มปลานิล นี่ครับแกงอ่อมปลานิลนั่นเอง ทำแบบง่ายๆครับสูตรสไตล์ลุงเจตครับ ทำกินกันแบบง่ายๆครับ เรามาดูกันเลยนะครับท่านผู้ชม มาดูกันนะครับ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ วันนี้ลุงเจตพามาดูปลานิลต้มลาว ปลานิลต้มลาวนะครับนี่ครับจะไปใส่ผักชีลาว วัตถุดิบของเราก็คือมีปลานิลนะครับปลานิลตัวหนึ่งแล้วก็ต้นหอม ผักชีลาวนะครับ แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกแห้งหัวหอมกระเทียม นี่ครับข้าวคั่ว แล้วก็ผงปรุงรส ขาดไม่ได้คือปลาร้าครับผม เรามาทำกันเลยนะครับท่านผู้ชมขั้นตอนแรกก็ ตั้งน้ำ จุดไฟ ตั้งน้ำจุดไฟนะครับ เราจะใส่เครื่องแกงเลยนะครับ เครื่องแกงเราก็ใส่ไปเลยข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วเราต้องเอากระเทียม ไปทุบๆบุบๆหน่อยนะครับกับหัวหอมนะครับ ครับผม หอมกระเทียมทุบเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับหอมกระเทียมที่เราทุบไว้ หอมกระเทียมพริกใส่ไปเลย น้ำปลาร้านะครับนี่ครับน้ำปลาร้าที่เราต้มมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ปลาร้า ใครชอบมากก็ใส่มากนะครับ แต่ลุงเจตชอบกินเยอะก็ใส่เยอะนะครับ ใส่แล้วก็รอจนน้ำเดือดนะครับ ทำกันง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชมทำกินตั้งแต่เด็กๆแล้วแบบนี้ หัวบ้านๆ ต้มลาวเขาเรียกต้มลาว ปลานิลต้มใส่ใบชีลาวนั่นเองผักชีลาว เรารอจนน้ำเดือดนะครับ น้ำเดือด โอ้โหเดือดแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับปลาที่เราเตรียมมานะครับวันนี้ได้ปลานิลมาสดๆเลยนะครับตัวเป็นๆหนึ่งตัวครับผม ใส่เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องคนนะครับใส่ไปเลย ครับผมใส่แล้วก็ปิดฝาเลยนะครับ
เปิดไฟอีก เปิดไฟ เปิดไฟแรง
ใส่แล้วก็เปิดไฟแรงๆเลยนะครับท่านผู้ชม ปิดฝาหน่อยนะครับ
ไม่ขาด
ผงปรุงรสนะครับ1ช้อนชา ผงปรุงรสใส่ไปเลยนะครับท่านผู้ชม ปลาโอเคแล้วนะครับปลาสุกแล้วนะครับ เรามาใส่ผักที่หั่นไว้เลยนะครับ ผักชีลาวนะครับกับต้นหอมนะครับ นี่ครับ ใส่ไปเลยครับชอบผักเยอะก็ใส่เยอะนะครับ เราชอบกินผักพวกนี้เยอะๆแล้วก็ใส่เยอะนะครับ ขั้นตอนท้ายสุดเลยนะครับข้าวคั่วใส่ไปเลยนะครับข้าวคั่ว2ช้อนโต๊ะ ใส่ไปเลย อ่อมปลานิล ต้มลาว
เด็ดอันนี้ใส่ ได้ดูดิ ตอนเย็น เขียว
ชิมรสตามชอบเลยนะครับ โอ้ยได้การเลย เดี๋ยว โอเค เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม มาดูนะครับปลานิลต้มเรา ต้มแบบลาวๆเขาเรียกต้มลาวปลานิลต้มลาว หรืออ่อมปลานิลนั่นเองนะครับ ใส่ผักชีลาวนะครับ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม เรามาชิมกันเลยนะครับ ปลานิลต้มลาว ลาวต้มลาวอ๋อวันนี้มีขิงมาด้วยผัดไก่ผัดขิงครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูสูตรกันนะครับไก่ผัดขิงผัดกันง่ายๆเลยวันนี้เรามา กินต้มลาวกันดีกว่า เรามาชิมรสชาติกันนะครับ หอมข้าวคั่ว โอ้โหอร่อยครับท่านผู้ชม อร่อยจริงๆเลย
กินแล้วเหรอ
นะครับผมครับ นี่ครับ ดูปลานะครับ โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม นี่ปลาแบบสดๆเลยนะครับ ดิ้นกันสดๆเลย อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม เนี่ยทำกันง่ายๆนะครับ ปลานิล ต้มลาว หรือต้มปลาร้านั่นเองนะครับ ชอบรสไหนรสจัดๆก็ทำเอาเลยนะครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย